นี่คือบรรยากาศของสกายวอล์คเชียงคานนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชม บรรยากาศข้างในของสกายวอล์คกันครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของสกายวอล์คเชียงคานนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นทางเข้านะครับ เขาก็จะมีกฎห้ามนำอาหารเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าสกายวอล์กนะครับ Do not bring food and beverages of any kind of skywalk. Do not bring food and beverages of any kind to the skywalk นะครับเขาบอกว่าห้ามนำอาหารและเครื่องดื่ม ทุกชนิดนะครับเข้าไปใน บริเวณนี้นะครับโอ้บรรยากาศแบบ สวยมากๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามีวิวภูเขานะครับคุณผู้ชมโน่นวิวภูเขา นี่แหละครับสกายวอล์คเชียงคานนะครับสวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ แล้วนี่ก็เป็นพระใหญ่บริเวณของสกายวอล์คแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับสกายวอล์คเชียงคานนะครับสวยงามครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินเข้าไปในสกายวอล์คนะครับ นี่เป็นวิวบริเวณรอบๆของสกายวอล์คเชียงคานนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งมีแม่น้ำโขงกั้นระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวนะครับคุณผู้ชมครับสวยจริงๆครับนี่สกายวอล์คดูวิวครับฝั่งโน้นเป็นประเทศลาวนะครับที่มีแม่น้ำโขงกั้นนะครับ เขาบอกว่ามีแม่น้ำสองสายนะครับนี่แม่น้ำหนึ่งสาย นั่นก็คือแม่น้ำเหืองนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับสกายวอล์คเชียงคาน จังหวัดเลยครับคุณผู้ชมครับสวยงามจริงๆครับคุณผู้ชม นั่นแหละครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับ เอาละครับคุณผู้ชมผมก็จะเดินเข้าไปใน บริเวณของสกายวอล์กแล้วนะครับ นี่คือสกายวอล์คเชียงคานนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งโอ้บรรยากาศนี้ สุดยอดมากวิวสุดยอดมากนะครับคุณผู้ชมครับสกายวอล์คของเชียงคานนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของสกายวอล์คเชียงคานครับคุณผู้ชมครับโอ้โหวิว ของแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็มีภูเขา สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โหในพื้นนี่เป็นหมอกเลยครับ วันนี้ผู้คนก็มากันเยอะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านครับไป ดูบรรยากาศของแม่น้ำโขงนะครับทีนี้ นี่ครับแม่น้ำโขง นี่ก็คือสกายวอล์คเชียงคานครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับโอ้ภูเขาสวยจริงๆครับวันนี้ ตรงนั้นก็จะเห็นเป็นแม่น้ำเล็กๆนะครับ น่าจะเป็นแม่น้ำเหืองนะครับ
หันหน้ามาดู เข้ามาเลยแท้ เข้ามาดีๆลูก
สวยงามมากๆครับคุณผู้ชม
งามแท้
นี่ครับนี่ก็คือบรรยากาศของแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งทางด้านโน้นนะครับก็เป็นประเทศลาวนะครับสปป.ลาวนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็เป็นประเทศไทยนะครับสวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมนี่คือสกายวอล์คเชียงคานครับคุณผู้ชมครับ